สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาถามแฟนๆของสี่สาว BLACKPINK ว่าดีใจกันบ้างไหมเอ่ยกับวันนี้ที่สี่สาว BLACKPINK จะได้เดินทางไปร่วมงาน Video Music Award งานนี้นะคะก็มีหลายช่อง YouTube มากๆที่มีการถ่ายทอดสดการเดินทางครั้งนี้ของสี่สาวนะคะซึ่งเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็ยังไม่เห็นสี่สาว BLACKPINK เดินทางมาถึงสนามบินแต่ว่าแต่ละช่องที่มีการถ่ายทอดสดเริ่มมีแฟนๆของสี่สาวเข้ามารอกันบ้างแล้วนะคะและการเดินทางครั้งนี้ของสี่สาวต้องสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทั้งคนที่ไปรอที่สนามบินและคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านอย่างพวกเราๆกันอย่างแน่นอนก่อนหน้านี้นะคะสี่สาวก็มีเดินทางไปโน่นไปนี่แต่ก็จะเป็นการเดินทางเดี่ยวไปคนเดียวแต่รอบนี้จะไปพร้อมกันทั้งสี่คนนะคะซึ่งหลังจากที่ดูไลฟ์สดผ่านไปสามชั่วโมงนะคะบอกเลยว่าก็ยังไม่มีแม้แต่เงาของสี่สาวมาที่สนามบินหรือว่าวันและเวลาการบินของสี่สาวครั้งนี้สื่อเกาหลีใต้เขาจะคาดกันผิดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวก็ต้องมารอต่อไปนะคะว่าสี่สาวจะบินวันนี้จริงหรือบินปลอมกันนะคะเพราะก่อนหน้านี้ถ้ามีการสตรีมไปประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งนะคะสาวๆเขาก็จะปรากฏตัวที่สนามบินกันแล้วแต่วันนี้สามชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมาเลยสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งดู live stream ของเขาก่อนนะคะว่าสี่สาวเขาจะมาที่สนามบินจริงหรือไม่จริงนะคะไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเจอกันแค่นี้นะคะ